ตอนนี้รัฐบาลอังกฤษกำลังตกเป็นจำเลยของสังคมจากแผนการส่งผู้ขอลี้ภัยไปประเทศรวันดาซึ่งเป็นประเทศในทวีปแอฟริกานะครับหน่วยงานด้านสิทธิมนุษยชนมองว่ารัฐบาลอังกฤษกำลังผลักภาระไปให้ประเทศอื่นและอาจจะทำให้ชีวิตของผู้ขอลี้ภัยตกอยู่ในสถานการณ์อันตราย
The European Court of Human Rights did not
รัฐบาลอังกฤษทำข้อตกลงร่วมกับรัฐบาลรวันดา ว่าผู้อพยพทุกคนที่เดินทางเข้าอังกฤษอย่างผิดกฎหมายตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะถูกส่งตัวไปที่รวันดา ซึ่งอยู่ห่างจากอังกฤษประมาณ หกพันห้าร้อย กิโลเมตร โดยรัฐบาลอังกฤษตกลงให้เงินสนับสนุนแก่รวันดามากกว่า ห้าพัน ล้านบาท และจะให้เพิ่มขึ้นอีกตามจำนวนผู้อพยพหรือผู้ขอลี้ภัยที่ถูกส่งไปที่นั่น ซึ่งรัฐบาลรวันดายืนยันว่าได้เตรียมความพร้อมทั้งหมดไว้แล้ว เพื่อรองรับผู้ขอลี้ภัย โดยที่พักแห่งแรกที่เตรียมไว้เป็นโรงแรมในกรุงคิกาลี แม้จะไม่หรูหราแต่สภาพความเป็นอยู่ก็ไม่เลวร้าย และโรงแรมแห่งนี้ยังเคยเป็นที่พักพิงของผู้รอดชีวิต จากเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในรวันดาอีกด้วย นอกจากนี้รัฐบาลรวันดายังจัดให้ผู้ขอลี้ภัยได้เรียนหนังสือ มีบริการด้านสาธารณสุขให้ โดยผู้ขอลี้ภัยที่ผ่านการอนุมัติจากอังกฤษ จะต้องใช้ชีวิตอยู่ที่รวันดา หรืออาจจะส่งไปประเทศที่สามตามที่ร้องขอ ส่วนคนที่ไม่ผ่านการอนุมัติจะถูกส่งตัวกลับประเทศต้นทาง หรือได้รับสถานะเป็นผู้อพยพ แน่นอนว่าคนเหล่านี้จะไม่มีใครถูกส่งตัวกลับไปที่อังกฤษ แม้เป็นแผนการที่ฟังดูดี แต่ปรากฏว่าผลการสำรวจความเห็นของชาวอังกฤษ พบว่าคนที่สนับสนุนและต่อต้านมีมากพอๆกัน โดยคนที่ระบุว่าสนับสนุนอย่างเต็มที่มีสัดส่วนร้อยละยี่สิบเจ็ด ใกล้เคียงกับกลุ่มที่ต่อต้านอย่างรุนแรงร้อยละยี่สิบแปด ขณะที่รัฐบาลอังกฤษให้เหตุผลว่าแผนการนี้จะช่วยสกัดขบวนการลักลอบขนย้ายผู้อพยพ ที่สำคัญคือไม่ต้องการให้ผู้อพยพเสี่ยงชีวิตลักลอบเข้าอังกฤษ ที่ผ่านมามักจะมีกรณีของผู้อพยพที่เสียชีวิตในระหว่างการลักลอบเข้าอังกฤษ ไม่ว่าจะเป็นการซ่อนตัวอยู่ในรถบรรทุกจนขาดอากาศหายใจ รวมถึงการล่องเรือข้ามช่องแคบจากฝรั่งเศสเข้ามาในอังกฤษ ที่ผู้อพยพจำนวนมากเสียชีวิตเพราะเรืออับปางเป็นต้น รัฐบาลอังกฤษเชื่อว่าหากใช้วิธีนี้ จะทำให้ขบวนการลักลอบขนย้ายผู้อพยพเข้าประเทศค่อยๆหายไป เพราะตราบใดที่เป็นการเข้าประเทศอย่างผิดกฎหมาย จะต้องถูกส่งตัวไปรวันดาและไม่ได้กลับมาที่อังกฤษอีก แต่ปรากฏว่าแนวคิดนี้ถูกต่อต้านอย่างหนักจากหน่วยงานด้านสิทธิมนุษยชน ที่ยื่นเรื่องให้ศาลอุทธรณ์คัดค้านการส่งตัวผู้ขอลี้ภัยไปรวันดา แต่ไม่สำเร็จ จนกระทั่งวันอังคารที่ผ่านมา เที่ยวบินเที่ยวแรกที่เตรียมนำผู้ขอลี้ภัย เจ็ด คนไปรวันดา ไม่สามารถออกเดินทางได้ เนื่องจากศาลสิทธิมนุษยชนยุโรปขอให้ระงับไว้ก่อน จนกว่ากระบวนการไต่สวนเรื่องการขอลี้ภัยของคนกลุ่มนี้จะแล้วเสร็จในเดือนหน้า ทั้งนี้การที่ศาลสิทธิมนุษยชนยุโรปสกัดเที่ยวบินของอังกฤษ ถือเป็นการทำให้บอริส จอห์นสันนายกรัฐมนตรีอังกฤษเสียหน้า แต่รัฐมนตรี
Of those on last night's flight.
ว่าการกระทรวงมหาดไทยของอังกฤษยืนยันว่า
Those prohibitions of the
จะเดินหน้าแผนการดังกล่าวต่อไป
um, Migration and Economic Development side of the argument,
และการเตรียมความพร้อมสำหรับ เที่ยวบินขนย้าย
and we will only see with the will not be deterred from doing the right thing.
ผู้ลี้ภัยเที่ยวต่อไป นั้นได้ เริ่มขึ้นแล้ว
We will not.